สวัสดีครับวันนี้เรามา คุยกันเรื่องความยาวเชือกนะครับ ก็ เวลาฝึกกระโดดเชือกนะครับเราก็จะได้เชือกเส้นใหม่มาใช่ไหมครับ เราก็ต้องมาดูความยาวเชือกนะครับที่เหมาะสมที่เราจะใช้ในการกระโดดนะครับ อย่างนี้คือเชือกที่ผมไม่ได้ตัดเลยนะครับ ก็ เราจะใช้วิธีการเหยียบขาเดียวอย่างนี้นะครับ แล้วก็ เหยียบตรงกลางเชือกนะครับแล้วก็ดึงขึ้นมานะครับ อันนี้ก็คือ เชือกในถึงไหล่ผมเลยผมสูง181นะครับ เชือกตัวนี้ก็จะยาวมากนะครับประมาณ3เมตรได้ โอเคนะครับอันนี้คือ โอกาส <coughs> เป็นไปได้นะครับคือมันน่าจะยาวเกินไป ยังไงครับเรามาดูครับวิธีการ ในการทดสอบคือเวลา เรากระโดดเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเราต้อง เป็นใจหล่น เราต้องพยายามแบบ ลากเชือกอ่ะเพื่อให้มันแบบ มาข้ามขามาลอดขาเราอ่ะเพราะว่า <coughs> ระยะในการ หมุนเนี่ยมันไกล เห็นไหมครับอย่างเงี้ยเราก็ต้องกางแขน เพื่อให้มัน กระโดดได้อย่างเงี้ยมันเลย เชือกยาวไปนะครับนะผมจะทำการ ตัดให้สั้นลงนะครับ เอางี้ เริ่มจาก กึ่งกลางหน้าอกก่อน ประมาณนี้นะครับ โอเค ถ้าเรายังไม่ตัดแล้วก็ เลื่อนมาก่อนก็ได้ครับ นี่ผมเลื่อนประมาณฟุตหนึ่ง เลื่อนเล่นๆก่อนนะครับ ให้มันยาวๆไว้ก่อนไม่เป็นไร วัดใหม่อันนี้ประมาณ กึ่งกลางหน้าอกนะครับ โอเคก็ กระโดดดีขึ้นเยอะนะครับ เพราะว่า ความยาวมันสั้นลง ในระดับที่เริ่มจะ เข้าที่นะครับแต่ถามว่า เข้าที่หรือยังก็ยังไม่เข้าที่ขนาดนั้นเอาใจหาย เอ้า ใจไปไหนแล้ววะ เฮ้ย โอ้โห ไม่มีใครบอกผมเลยเนี่ยว่ากระเด็นไปอยู่ใต้นั้น เราก็ตัดเลยครับ โชะโอเค อันนี้กรรไกรไว้ตรงนี้ก่อน อันนี้ก็คือ ได้ระดับนึงแล้วครับ <coughs> สำหรับการกระโดดแบบเริ่มต้นนะครับ ก็คล่องตัวขึ้น กระโดดง่ายขึ้นนะครับ โอเค มาถามว่า สั้นกว่านี้ได้ไหม ก็ตอนนี้คืออยู่ที่ประมาณนี้กลางอกนะครับ เราสั้นลงไปกว่านี้ก็ได้นะครับถ้าเกิดเรายังรู้สึกว่า มันลากกลางอากาศ <coughs> นานเกินไปนะครับ เราก็ ปรับลงมาอีก โอเคนี่ผมปรับสองข้างนะครับ ให้มันเท่ากัน <coughs> เข้ามา ทาบใหม่นะครับก็ประมาณไหน <coughs> โอเคอันนี้ก็อยู่ประมาณลิ้นปี่นะครับ เรากระโดดนะครับ เราก็จะรู้สึกว่าเราแกว่งง่ายขึ้นอีกนะครับ แกว่งง่ายขึ้นอีก เริ่มแบบอยู่ตัวแล้วนะครับประมาณนี้ เริ่มมีความคล่องตัวนะครับ โอเคก็ โดยหลักๆนะครับก็คือ เราหาจุด ที่ มัน smooth อ่ะ เราแกว่งแล้วมัน smooth นะครับมันพอดี สำหรับจังหวะ ที่เราสามารถควบคุม เชือกได้ดีนะครับ แต่เราก็ ตัดไปเลย นะครับโอเค ก็จะได้เชือกในระยะที่ เราใช้ในการฝึกกระโดดนะครับสำหรับเป็นมือใหม่ได้ ก็จะประมาณนี้ครับ กระโดด double under ก็ได้ครับแต่ยังรู้สึกแบบ แรก ยังรู้สึกหน่วงๆนิดนึง เราก็ค่อยๆไล่ไปนะครับ ปรับไปเรื่อยๆ เพื่อหาจุดพอดีของเรา นะครับ คือเวลาเรากระโดดเชือกเนี่ยพอเรากระโดดไปเรื่อยๆเนี่ยเราจะเริ่มปรับตัว skill ต่างๆเนี่ย มันจะเริ่มมีความคล่องตัวมากขึ้น มันจะทำให้เชือกเนี่ย สั้นลงนะครับโดยธรรมชาติ อันนี้ก็ เริ่ม double under ได้แต่ว่าก็ ยังไม่ใช่จังหวะ ปกติที่ผม กระโดดแล้วรู้สึกว่ามัน flow นะครับผมก็จะปรับลงอีก โอเค ปรับลงมาตอนนี้ก็อยู่ประมาณ กึ่งกลางลิ้นปี่กับสะดือนะครับ ลองดูนะครับกระโดดธรรมดานี่น่าจะได้อยู่แล้ว ไม่ค่อยต่างเท่าไหร่ โอเคนะครับก็กระโดด double under ก็ ดีขึ้นนะครับอย่างนี้นะครับ เราหาระยะที่เหมาะสมกับเรานะครับ โดยการทำประมาณนี้นะครับก็จะช่วยให้เราแบบ กระโดดเชือกแล้ว มีความคล่องตัวมากขึ้นนะครับ ถ้าจะไม่ย้วยแล้วก็จะ สามารถกำหนดจังหวะ ช้าเร็วได้ครับผม ลองดูครับ